แม่น้องภูมิมาซื้อโรตีกล้วยหอมพี่น้องมากับพ่อพ่อยิ้มหน่อย พ่อยิ้มหน่อย <laughs> อยากกินอยากกินโรตีกล้วยหอมพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดแบบไหนเนาะจ้ะ อืม อันนี้เพิ่นก็จะหั่นกล้วยพี่น้อง เอาชีสไปให้ลูกไหมมีชีสด้วยเหรอคะ มีชีสนำพี่น้อง
เอาไหมอ่ะ
เอาชีสไปให้ลูกสักอันหนึ่งพ่อ เอาชีสให้พี่อันหนึ่งนะ เอาชีสอันหนึ่งแล้วก็กล้วยหอมอันหนึ่ง ซื้อกล้วยหอมกับซื้อชีส เอาชีสไปให้ลูกชายพี่น้อง เพราะว่าลูกชายแม่น้องภูมิชอบกินชีส แต่ว่าแม่น้องภูมิชอบกินกล้วยหอม เดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนที่เพิ่นจะเฮ็ดเนาะจ้ะ นี่เพิ่นก็จะผึ่งแป้งเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดแผ่นแป้ง อันนี้แม่น้องภูมิเอาสองอัน เพิ่นก็จะทอดแล้วก็จะใส่กล้วยลงไปเลย อันนี้เขาใส่ไข่ด้วยไหม ใส่ไข่ด้วยไหม ใส่สิ ใส่ไข่ใส่กล้วยหอม อันนี้แม่น้องภูมิใส่ใส่กล้วยหอมใส่ช็อกโกแลต แม่ค้าเลาก็จะเก็บแล้วพี่น้องเพราะว่าสายแล้วเนาะจ้ะ อันนี้ของแม่น้องภูมิเสร็จแล้ว แต่ว่าแม่น้องภูมิใส่ใส่ช็อกโกแลตใส่ใส่นมพร้อมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันนี้เพิ่นใส่เนยลงไป อืมพ่อเราต้องหาไอ้นี่ด้วยนะข้าวข้าวเหนียวมาให้ดู ชีสหมดพี่น้องอดกินเลย ไม่มีชีส ชีสไม่มี
มีแต่แบบธรรมดาขาย
เขาชอบกินชีส นี่อันนี้ของแม่น้องภูมิได้แหละ นี่เพิ่นก็จะใส่ ใส่กล่อง ก็จะใส่นมใส่ช็อกโกแลตเนาะพี่น้องเนาะ
ได้น้ำตาล
ใส่น้ำตาลหน่อยนึง แล้วก็ช็อกโกแลตพี่น้อง น่ากินบ่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว พี่ขอถ่ายรูปหน่อยพ่อพี่ขอถ่ายรูปนิดนึง โอเค น่ากินมากพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า